Coming. Coming, Kitty. Coming. บอบบี้ กลับบ้านพอแล้วลูกไปเหนื่อยแล้วไปไปกินน้ำมา มากินน้ำเร็วพอแล้วลูก กลับบ้านลูกกลับบ้านพอแล้วครับ คิตตี้ ดูดูดูคิตตี้ดิ Coming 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 โอ้ยอย่าชน อย่าชนหางไดโนเสาร์ มาเร็วเร็วเร็ว ไหนไหนคิตตี้ คิตตี้ คิตตี้ ไปแล้วคิตตี้ไปหาเพื่อนแล้วไปแล้วคิตตี้ไปแล้ว คิตตี้มา ไป say hello เพื่อนอีกแล้ว มามามา บ๊อบบี้ coming บ๊อบบี้ come to mama บ๊อบบี้อย่าไปนะ อยู่กับแม่เนี่ยไม่ต้องไปไหน คิตตี้ คุณเจอเพื่อนไม่มาแล้วคิตตี้ coming <laughs> เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ก็ไม่ฟังแล้วไปแล้ว say hello แล้ว say hello อีกแล้ว บ๊อบบี้ coming คิตตี้ coming คิตตี้ คิตตี้ coming เร็วเร็วเร็วคิตตี้ คิตตี้ coming <laughs> บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ <laughs> แกล้งพี่แล้วแกล้งพี่แล้ว <laughs> มาลูกมา พอแล้วพอแล้วบ๊อบบี้มา ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ดื้อจังเราดื้อจังดื้อจัง เรียกไม่ยอมมาเลยนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะโดนจะโดนเดี๋ยวจะโดน อืมไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปไหนนั่น บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ก็เริ่มมึนไปนำเขาเด้ ไหน มาหาแม่นี่เดี๋ยวโอ้ดื้อจังเลยดื้อจังดื้อจังดื้อจังเลยฮะ ทำไมพูดได้ฟังฮะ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 ไม่ฟังกันเลยนะ ฮะสาวสวยนี่คิตตี้มานี่เร็วคิตตี้ คิตตี้ คิตตี้ <laughs> อะคิตตี้เออ ดื้อจังเลยไม่ฟังเลยคิตตี้น่ะ คิตตี้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วจ้องแล้วเห็นเพื่อนมา จะหาเพื่อนอย่างเดียวนะ คิตตี้ ไปแล้วไปแล้ว Coming กลับตัวมามา คิตตี้ บาร์บี้ Coming ดื้อจัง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 ลูก ทำไมเราดื้อจังฮะ ใครดื้อใครดื้อบ๊อบบี้ดื้อเหรอฮะดื้อใช่ไหมเราดื้อใช่ไหม ฮะ ใครดื้อ ฮะคิตตี้ดื้อเหรอฮะ คิตตี้ดื้อใช่ไหม ฮะ <laughs> ดื้อ